สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเวลาที่เราได้ยินคำว่า ไปทำบุญกันเถอะ ภาพแรกที่ปรากฏขึ้นในหัวของเราคืออะไรคะสำหรับหลายคนอาจจะนึกถึงภาพการหยอดเงินลงในตู้บริจาคที่วัด การถวายสังฆทานชุดใหญ่ ๆ ที่จัดไว้อย่างสวยงาม หรือการโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิต่างๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือการทำบุญจริง ๆ ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีงามและน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ภาพเหล่านี้ก็ได้สร้างกรอบความคิดบางอย่างให้เรา จนบางครั้งเราอาจจะเผลอคิดไปว่า บุญคือเรื่องของเงินทองหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีเงิน เราก็ทำบุญไม่ได้ใช่ไหม หรือบางทีเราทำบุญไปแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่หวังไว้เลย วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ เราจะมาลองแกะกล่องของขวัญที่ชื่อว่า บุญ ดูให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว แก่นของมันคืออะไรกันแน่ ทำไมเราถึงต้องทำ แล้วการทำบุญนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองนึกภาพตาม ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณรู้สึกสบายใจจริง ๆ ความรู้สึกสบายใจแบบที่ไม่มีเรื่องกังวล ไม่มีความขุ่นมัวในจิตใจ เป็นความรู้สึกโปร่งโปร่งโล่งๆ เบาๆ ความรู้สึกนั้นเป็นยังไงคะ มันคือความสุขใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือคำจำกัดความของคำว่า บุญ ที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด บุญ คือความสบายใจ บุญ ไม่ใช่จำนวนเงินในสลิปโอน ไม่ใช่ขนาดของสังฆทาน และไม่ใช่แค่พิธีกรรมที่เราทำตามกันมา แต่บุญคือสภาวะของจิตใจ เป็นพลังงานบวกที่เกิดขึ้นข้างในตัวเรา เป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจ ปลื้มปิติ และที่สำคัญที่สุดคือ ความสบายใจที่เกิดขึ้นทั้งในขณะที่เรากำลังทำความดีนั้นๆ และหลังจากที่ทำเสร็จแล้วด้วย ลองคิดดูสิคะ เวลาที่เราตั้งใจทำอะไรดีๆ สักอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์ เช่น เราเห็นคุณยายท่านหนึ่งกำลังจะข้ามถนน เราเลยเดินเข้าไปช่วยจูงท่านข้ามไปจนถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย วินาทีที่คุณยายหันมายิ้มและกล่าวขอบคุณด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณจริง ๆ ในตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคะ เราไม่ได้เงินสักบาทจากการกระทำนั้น แต่หัวใจของเรามันพองโต มันอิ่ม มันฟู ความรู้สึกนั้นแหละค่ะ คือ บุญที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในใจของเราทันที ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไมต้องทำบุญคำตอบก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เราทำบุญก็เพื่อสร้างความสบายใจให้กับตัวเอง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่หัวใจของเราให้เต็มไปด้วยพลังงานบวก เมื่อใจเราสบาย ใจเรามีความสุข เราก็จะมีกำลังใจในการใช้ชีวิต มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา และมีสายตาที่มองโลกในแง่ดีขึ้นค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะยังคาใจ ทำบุญแล้วชีวิตดีขึ้นจริงหรอ คำตอบคือ จริงค่ะ แต่ไม่ใช่การดีขึ้นแบบปาฏิหาริย์ชนิดที่ว่าทำบุญวันนี้ พรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากบุญ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่านั้นมากค่ะ เมื่อเรานิยามว่า บุญคือความสบายใจ เราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า มันทำงานอย่างไร เมื่อใจเราสบาย การตัดสินใจของเราจะดีขึ้น ลองนึกถึงตอนที่เราเครียดเครียดหรือหงุดหงิดสิคะ เวลาที่มีคนพูดอะไรไม่เข้าหูนิดเดียว เราก็พร้อมจะระเบิดอารมณ์ใส่ทันที หรือเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เราก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออก ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย แต่ในทางกลับกัน เมื่อใจเราสงบ สบาย มีบุญหล่อเลี้ยงอยู่ สติปัญญาของเราจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราจะมองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง คิดวิเคราะห์ได้อย่างรอบคอบ และตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ซึ่งการตัดสินใจที่ดีเพียงครั้งเดียว ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ เมื่อใจเราสบาย สุขภาพกายของเราจะดีขึ้น มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมายที่ยืนยันว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ค่ะ เมื่อจิตใจของเราเต็มไปด้วยความเครียดความวิตกกังวล ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบต่างๆ ในร่างกาย ทั้งระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร การนอนหลับ แต่เมื่อเราทำดี รู้สึกสบายใจ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาแทน เช่น เอนโดรฟิน โดปามีน ออกซิโตซิน ฮอร์โมนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังช่วยลดความเจ็บปวด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และทำให้เรานอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วย การทำบุญจึงเปรียบเสมือนการให้ยาบำรุงที่ดีที่สุดกับร่างกายของเรานั่นเอง เมื่อใจเราสบาย ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะดีขึ้น คนที่จิตใจเบิกบาน สบายใจ มักจะเป็นคนที่มีพลังงานบวกแผ่ออกมาโดยธรรมชาติ เราจะกลายเป็นคนน่าใกล้ชิด พูดจาด้วยรอยยิ้ม มีความอดทนอดกลั้นมากขึ้น พร้อมที่จะรับฟังและให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเป็นแบบนี้ คนรอบข้างก็จะรู้สึกดีกับเรา อยากช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ความขัดแย้งต่างๆ ก็จะลดน้อยลง ครอบครัวก็จะอบอุ่นขึ้น เพื่อนร่วมงานก็จะรักใคร่ปรองดองกันมากขึ้น ชีวิตเราก็จะถูกห้อมล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ เมื่อใจเราสบาย เราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นกฎแรงดึงดูด แต่จริงๆ แล้วมันเป็นหลักการที่สมเหตุสมผลมากค่ะ เมื่อใจเรามีบุญ มีความสบายใจเป็นพื้นฐาน เราจะมองเห็นโอกาสในทุกๆปัญหา ในขณะที่คนอื่นมองเห็นแต่ทางตัน เราจะมองเห็นความเป็นไปได้ เราจะมีพลังในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ และเมื่อเราแผ่พลังงานบวกออกไป เราก็จะดึงดูดคนและสถานการณ์ที่เป็นบวกเข้ามาหาเราเช่นกัน เหมือนกับที่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมหวาน ย่อมดึงดูดผีเสื้อและผึ้งให้เข้ามาหา ฉันใด คนที่มีจิตใจดีงามเบิกบาน ก็ย่อมดึงดูดโอกาสและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉันนั้น เห็นไหมคะ ว่าบุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ และไม่ใช่เรื่องของเงินทองเลย แต่เป็นเรื่องของคุณภาพจิตใจของเราล้วนๆ และข่าวดีที่สุดก็คือ เราทุกคนสามารถสร้างบุญ หรือสร้างความสบายใจนี้ ขึ้นมาได้ทุกที่ ทุกเวลา ด้วยวิธีง่ายๆ ที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินเลยแม้แต่บาทเดียว วันนี้ดิฉันได้รวบรวมสุดยอดวิธีการสร้างบุญแบบไม่ต้องใช้เงินมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือหลักการทำความดีสากลที่อยู่ในทุกศาสนาและวัฒนธรรม ลองมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หมวดที่หนึ่ง การให้ทานนามัยที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับคำว่าวัตถุทาน คือการให้สิ่งของหรือเงินทอง แต่จริงๆ แล้ว การให้ที่สร้างบุญกุศลได้มหาศาลนั้น มีอีกหลายรูปแบบค่ะ การให้อภัย อภัยทาน นี่คือสุดยอดการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เรายอมรับว่าสิ่งที่เขาทำกับเรานั้นถูกต้อง และไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องกลับไปสนิทสนมกับเขาเหมือนเดิม แต่การให้อภัยคือการที่เราปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธ ความเกลียดและความแค้น ลองนึกภาพตามนะคะ การที่เราผูกใจเจ็บใครสักคน ก็เหมือนกับเรากำลังกำก้อนถ่านร้อนๆไว้ในมือ โดยหวังว่าคนที่เราเกลียดจะเจ็บปวด แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่มือพอง คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเราเอง ความโกรธแค้นมันเผาไหม้ใจเราทุกวัน ทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำให้เราขุ่นมัวไม่มีความสุข เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราตัดสินใจวางก้อนถ่านนั้นลง ด้วยการตั้งจิตว่า ฉันให้อภัยเธอ และฉันปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์นี้ วินาทีนั้นเองค่ะ คือวินาทีที่บุญมหาศาลเกิดขึ้นในใจเราทันที ความสบายใจ ความโล่งโปร่งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จะบังเกิดขึ้นทันที การให้อภัยจึงไม่ใช่การให้เพื่อคนอื่น แต่เป็นการให้ของขวัญที่ดีที่สุดกับตัวเราเอง การให้ความรู้ วิทยาทาน คุณมีความสามารถอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ คุณอาจจะทำอาหารเก่ง ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เก่ง พูดภาษาต่างประเทศได้ หรือมีเทคนิคการจัดบ้านให้น่าอยู่ ลองแบ่งปันความรู้นั้นให้กับคนอื่นสิคะ สอนเพื่อนร่วมงานให้ใช้โปรแกรมที่เขาไม่ถนัด สอนลูกหลานให้ทำการบ้าน หรือแม้แต่การแชร์บทความดีๆ ที่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียได้อ่านกัน การให้ความรู้เป็นทานที่ไม่สิ้นสุดค่ะ เพราะความรู้ที่เราให้ไปนั้น เขาสามารถนำไปใช้ต่อยอดสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตเขา และคนอื่นได้อีกมากมายไม่รู้จักจบ เป็นการสร้างบุญที่ส่งผลในระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ การให้กำลังใจและคำพูดที่ดี ปิยวาจา ในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดันและการแข่งขัน คำพูดที่ให้กำลังใจเพียงหนึ่งประโยค อาจจะสามารถฉุดชีวิตใครสักคนขึ้นมาจากความท้อแท้สิ้นหวังได้เลยนะคะ ลองฝึกเป็นคนช่างสังเกตและชื่นชมคนอื่นจากใจจริง วันนี้คุณดูสดใสนะคะ งานที่คุณทำออกมาดีมากเลยค่ะ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้นะ หรือเวลาที่เห็นเพื่อนกำลังเศร้า แค่เดินเข้าไปตบไหล่เบาๆ และพูดว่า ไม่เป็นไรนะ มีอะไรให้ช่วยบอกได้เสมอ คำพูดเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่มันคือการเติมพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ การใช้คำพูดที่ดี ไม่นินทาว่าร้าย ไม่พูดจาหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ ก็ถือเป็นการสร้างบุญให้ตัวเองทุกขณะที่พูด เพราะมันสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวเรา และทำให้จิตใจเราผ่องใสอยู่เสมอ
การให้แรงกายและเวลา เวยาวัจไมย บุญข้อนี้ทำได้ง่ายมากค่ะ เห็นขยะตกอยู่บนพื้น ก็ช่วยเก็บไปทิ้งลงถัง เห็นคนแก่ถือของหนัก ก็อาสาเข้าไปช่วยถือ ช่วยเพื่อนบ้านรดน้ำต้นไม้ตอนเขาไม่อยู่ หรือแม้แต่การสละเวลาของเรา เพื่อรับฟังใครสักคนที่กำลังมีปัญหาอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสินเขา การให้แรงกายและเวลาของเราเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น คือการแสดงออกถึงความมีน้ำใจที่จับต้องได้ มันสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ และสร้างความอิ่มใจให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับได้อย่างน่าอัศจรรย์ หมวดที่สอง การรักษาความปกติสุขด้วยการไม่เบียดเบียน ศีลไมย การทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือการงดเว้นจากการทำความชั่วค่ะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า การรักษาศีลนั่นเอง แต่เราจะไม่อธิบายในเชิงศาสนาที่ดูเคร่งครัดนะคะ แต่อยากจะชวนมองในมุมของการสร้างความปกติสุขให้กับตัวเองและสังคม ศีลห้าข้อพื้นฐาน แท้จริงแล้วคือหลักการของการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ไม่เบียดเบียนชีวิต เมตตาต่อสรรพสัตว์ เริ่มต้นง่ายๆ จากการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็ก แม้แต่ยุงหรือมด ถ้าเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ การมีใจเมตตาต่อทุกชีวิต จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนลง ขยายความหมายให้กว้างขึ้น คือการไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น รวมถึงการขับรถอย่างมีสติ ไม่ประมาท เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ไปเฉี่ยวชนใคร สิ่งเหล่านี้คือการสร้างบุญด้วยการงดเว้นจากการสร้างความเดือดร้อนให้ชีวิตอื่น เมื่อเราไม่สร้างกรรมที่ไม่ดี ความสบายใจก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ไม่เบียดเบียนทรัพย์สิน เคารพในสิทธิของผู้อื่น คือการไม่ลักขโมย ไม่ฉกชิงวิ่งราว ไม่คดโกง ซึ่งรวมไปถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นการหยิบของใช้ของออฟฟิศกลับบ้าน การไม่เอาเปรียบคนอื่นในทางธุรกิจ การคืนเงินทอนที่แม่ค้าทอนเกินมาให้เรา การเคารพในทรัพย์สินของผู้อื่นทำให้เราเป็นคนที่น่าไว้วางใจ และที่สำคัญคือเราจะนอนหลับได้อย่างสนิทใจ ไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าความผิดจะถูกเปิดโปงเมื่อไหร่ ไม่เบียดเบียนคนที่รักของผู้อื่น ให้เกียรติในความสัมพันธ์ คือการไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจคู่ครองของตนเอง และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคู่ครองของคนอื่น การให้เกียรติในความสัมพันธ์เป็นการสร้างความมั่นคงและความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของครอบครัวที่มีความสุข เมื่อเราซื่อสัตย์และให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราก็ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ไม่ต้องโกหกปิดบัง นั่นคือความสบายใจอย่างแท้จริง ไม่เบียดเบียนด้วยคำพูด สื่อสารด้วยความจริงใจ คือการไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ การพูดความจริงอาจจะยากในบางครั้ง แต่ในระยะยาวแล้ว มันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราอย่างมหาศาล การรักษาคำพูดทำให้เรากลายเป็นคนที่พึ่งพาได้ และการงดเว้นจากการนินทาว่าร้าย ก็ช่วยตัดวงจรของความขัดแย้งและความเกลียดชัง ทำให้ใจเราสะอาด ไม่ต้องเก็บเรื่องราวขุ่นมัวของคนอื่นมาใส่ไว้ในหัว ไม่เบียดเบียนสติของตนเอง มีสติอยู่เสมอ คือการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และของมึนเมาต่างๆ จนขาดสติ เพราะเมื่อเราขาดสติ เราก็อาจจะเผลอไปทำผิดศีลข้ออื่นๆ ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปชนคนอื่น การพูดจาทำร้ายจิตใจคนรัก หรือการตัดสินใจผิดพลาดที่สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สิน การมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ จึงเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องและปลอดภัย การตั้งใจรักษาศีล หรือตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนใครในแต่ละวัน นั่นคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ และทำได้ตลอดเวลาค่ะ เราไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องใช้เงิน แต่ทุกย่างก้าว ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเราที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการไม่เบียดเบียน จะกลายเป็นบุญที่สะสมอยู่ในใจ ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความปกติสุขเป็นพื้นฐานของชีวิต หมวดที่ สาม การพัฒนายกระดับจิตใจ ภาวนาใหม่ สร้างโรงงานผลิตบุญในตนเอง นี่คือการทำบุญในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด และทรงพลังที่สุดค่ะ คือการทำงานกับจิตใจของเราโดยตรง เปรียบเสมือนการสร้างโรงงานผลิตความสบายใจ หรือบุญขึ้นมาภายในตัวเราเอง ซึ่งทำได้หลายวิธีค่ะ การเจริญสติ mindfulness ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้ค่ะ การเจริญสติคือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะในทุกๆอิริยาบถ ขณะที่กำลังล้างจาน ก็รู้ว่ากำลังล้างจาน รับรู้ถึงสัมผัสของน้ำอุ่น ฟองนุ่มๆ กลิ่นของน้ำยาล้างจาน ขณะที่เดินก็รับรู้ถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ขณะที่กำลังดื่มกาแฟ ก็รับรู้ถึงกลิ่นหอมและรสชาติของมันอย่างเต็มที่ การฝึกดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ จะช่วยตัดกระแสความคิดฟุ้งซ่านในหัว ทั้งเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แล้วเรื่องในอนาคตที่ยังไม่ถึง เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลและความเครียดจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือการสร้างความสบายใจที่ตรงจุดที่สุด การฝึกสมาธิ meditation ลองเริ่มต้นง่ายๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หามุมสงบสงบ นั่งในท่าที่สบายสบาย หลับตาลง แล้วสังเกตลมหายใจของตัวเองที่ปลายจมูก หายใจเข้า ก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก ก็รู้ว่าหายใจออก เมื่อไหร่ที่ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ก็ไม่ต้องหงุดหงิดนะคะ แค่ค่อยๆดึงมันกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล การทำแบบนี้ทุกวัน เปรียบเสมือนการพากล้ามเนื้อใจไปออกกำลังกายค่ะ จะทำให้ใจของเราแข็งแรงขึ้น สงบนิ่งได้ง่ายขึ้น และมีพลังในการรับมือกับปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นอย่างมหาศาล การแผ่เมตตา meditation ก่อนนอนทุกคืน ลองสวดมนต์หรือตั้งจิตอธิษฐานแผ่ความรักความปรารถนาดีออกไปให้กับทุกๆคน เริ่มจากตัวเองก่อน ขอให้ตัวข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความโกรธเกลียด จากนั้นก็แผ่ไปยังคนที่เรารัก พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง จนถึงคนที่เราไม่ชอบหน้าหรือศัตรูของเรา ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ การฝึกแผ่เมตตาบ่อยๆ จะช่วยละลายกำแพงแห่งความเกลียดชังในใจเรา ทำให้ใจเราอ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความรัก เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความรัก เราจะมองโลกและผู้คนด้วยสายตาที่เป็นมิตรมากขึ้น และความสุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นจากภายใน การเจริญความกตัญญู gratitude practice อีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังมากในการสร้างความสุขและความสบายใจ คือการฝึกมองหาสิ่งดีๆ ในชีวิต ลองหาเวลาเงียบๆในแต่ละวัน หรือก่อนนอน ลองลิสต์สิ่งที่เราอยากจะขอบคุณสัก สามถึงห้า อย่าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ค่ะ เช่น ขอบคุณที่มีเตียงนุ่มๆ ให้นอน ขอบคุณสำหรับอาหารมื้ออร่อย ขอบคุณเพื่อนที่โทรมาคุยด้วยวันนี้ ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง การฝึกความกตัญญูจะช่วยเปลี่ยนโฟกัสของสมองเรา จากการมองหาสิ่งที่ขาดไป ไปสู่การมองเห็นสิ่งที่มีอยู่ เมื่อเราตระหนักว่าเรามีสิ่งดีๆ มากมายในชีวิตขนาดไหน ความรู้สึกขาดแคลนและไม่พอใจจะค่อยๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกมั่งคั่ง และอิ่มเต็มจากภายใน ซึ่งนั่นก็คือสภาวะของบุญนั่นเอง บทสรุป เริ่มต้นสร้างบุญในแบบของคุณ มาถึงตรงนี้ทุกคนคงจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่า บุญไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในวัด หรือในซองปัจจัย แต่บุญคือความสบายใจ คือคุณภาพจิตใจที่ดีงามที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ ในทุกๆลมหายใจเข้าออก การให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเป็นการให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา การรักษาศีลที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นการรักษาคำพูดของเราให้ดี และการภาวนาที่ได้ผลที่สุด อาจจะเป็นการขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตทุกๆวัน ชีวิตจะดีขึ้นจริงไหม แน่นอนค่ะ เมื่อหัวใจของเราเปลี่ยน โลกทั้งใบของเราก็จะเปลี่ยนตาม เมื่อเราทำบุญด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง เราไม่ได้กำลังสะสมแต้มเพื่อไปใช้ในโลกหน้า แต่เรากำลังลงทุนกับความสุข และความสงบในจิตใจของเราในวินาทีนี้ ความสบายใจที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้เราก้าวเดินต่อไปในชีวิตได้อย่างมีพลัง มีสติ และมีความสุข ความสัมพันธ์จะดีขึ้น สุขภาพจะแข็งแรงขึ้น โอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาเรามากขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกันของการมีคุณภาพจิตใจที่ดี ดังนั้นอย่ารอช้าค่ะ อย่าคิดว่าต้องรอให้รวยก่อน หรือรอให้ว่างก่อนถึงจะทำบุญได้ เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันที
วันนี้ลองยิ้มให้กับคนแปลกหน้าดูสิคะ วันนี้ลองส่งข้อความไปให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังท้อแท้ คืนนี้ก่อนนอน ลองให้อภัยใครสักคนที่คุณยังโกรธอยู่ และในทุกๆขณะ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ ลองเริ่มต้นทำบุญในแบบฉบับของคุณเอง บุญที่มาจากใจ บุญที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว และคุณจะค้นพบได้ตัวเองว่า ความสุขที่แท้จริง และชีวิตที่ดีขึ้นนั้น มันไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนเลย มันอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกของเรานี่เองค่ะ ขอบคุณค่ะ